ขาดผู้ชาย ผู้ชาย ขาดผู้ชาย สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับ Project ตะลุยเที่ยวทิพย์ทั่วโลกกันนะคะ วันนี้ค่ะน้ำจะพาทุกคนนะคะ ไปประเทศที่เป็นประเทศที่ขาดผู้ชาย ผู้ชาย ขาดผู้ชาย มากเลยนะคะ มีแต่ผู้หญิงเป็นส่วนมากค่ะ นั่นคือประเทศลัตเวียนั่นเองค่ะ ประเทศนี้นะคะ ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และธรรมชาติอันงดงามค่ะ บรรยากาศแบบเมืองเก่า เข้ากับยุคปัจจุบันได้อย่างลงตัวเลยค่ะ ได้กลิ่นอายของอารยธรรมในยุคโซเวียตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปราสาท อนุสาวรีย์ ทางประวัติศาสตร์ต่างๆ ถ้าใครที่ได้มาสัมผัสด้วยตนเอง รัฐเวียแห่งนี้อาจจะกลายเป็นอีกหนึ่งประเทศนะคะ ในดวงใจของเราเลยก็ได้นะคะทุกคน ที่แรกค่ะ เรายกให้ที่นี่เลยนะคะทุกคน ปราสาททูไรดาค่ะ ที่นี่นะคะ หนึ่งในปราสาทเก่าแก่ที่สุดในรัสเซีย สร้างขึ้นในปีคศหนึ่งสองหนึ่งสี่ โดยอาร์บิชอปแห่ง ลิกานะคะ เป็นปราสาทอิฐสีแดงแบบโกธิกค่ะ ตามสไตล์บอลติกโบราณ จุดเด่นของที่นี่คือตัวโบสถ์ปราสาทและแนวป้อมปราการค่ะ เปิดเป็นพิพิธภัณฑ์และสวนประติมากรรมให้ทุกคนได้เข้ามาเยี่ยมชมกันด้วยค่ะ สถานที่สองนะคะ
Wow.
เมืองยัวมาลานั่นเองนะคะ เป็นเมืองรีสอร์ทที่เก่าแก่ที่สุดและใหญ่ที่สุดบนชายฝั่งทะเลบอลติกนั่นเองค่ะ เป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากๆค่ะ
Wow.
นอกจากนี้แล้วนะคะ ชายหาดที่สวยงามแล้ว ยัวมาลายังเป็นที่รู้จักในด้านของสถาปัตยกรรมจากไม้โดยเฉพาะอาคารไม้เก่าแก่ที่เป็นเอกลักษณ์ มีการแกะสลักอย่างประณีตค่ะ สำรวจนะคะซากปรักหักพังทั้งในยุคอดีต ริมถนนเต็มไปด้วยร้านอาหารและร้านกาแฟค่ะ คือถ้าใครได้ กำลังหาสถานที่สงบเงียบสำหรับวันหยุดพักผ่อนนะคะของครอบครัวต้องมาที่นี่เลยก็ว่าได้นะคะทุกคน เพื่อไม่ให้เสียเวลาทุกคนลุยกันต่อที่นี่เลยนะคะ เมืองซิกุนดานะคะ ตั้งอยู่บริเวณฝั่งแม่น้ำเกาจาอยู่ห่างจากเมืองริก้าแค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นเองค่ะ เป็นเมืองเล็กๆที่มีประชากรไม่ถึง สองหมื่น คนค่ะ จุดเด่นก็คือทิวทัศน์อันสวยงาม และรวมไปถึงสถาปัตยกรรมอันทรงคุณค่า จนได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งสวิตเซอร์แลนด์แห่งลัตเวียที่มีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของความงดงามของต้นเชอรี่ในช่วงใบไม้ผลิหรือช่วงฤดูหนาวค่ะ
Wow.
ก็สวยโรแมนติกไม่แพ้กันเลยนะคะ สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ทุกๆปีเลยด้วยก็ว่าได้ค่ะ และที่สุดท้ายนะคะ ของทริปลัตเวียนั่นก็คืออนุสาวรีย์แห่งอิสรภาพค่ะ อนุสาวรีย์ที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นลักษณะ แทนการเรียกร้องอิสรภาพของรัสเวียจากสหภาพโซเวียตนั่นเองค่ะ หลังจากได้เอกราชแล้วทางรัฐบาลและชาวเมืองนะคะ ต่างพร้อมใจกันสร้างอนุสาวรีย์แห่งนี้ขึ้น เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานแห่งความทรงจำและเป็นเกียรติยศให้แก่เราทหารที่เสียชีวิต ที่เสียชีวิตนะคะ ในสงครามประกาศอิสรภาพของรัสเวียในปี คศหนึ่งเก้าหนึ่งแปด ถึง หนึ่งเก้าสองศูนย์ บริเวณนี้นะคะ ยังมีสวนสาธารณะเดินเล่นอีกด้วยนะคะ ทุกคนบรรยากาศดีมากๆค่ะ สักครั้งหนึ่งชีวิตนะคะควรค่าแก่การมาเที่ยวที่นี่สักครั้งหนึ่งนะคะ episode หน้านะคะ น้ำจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ประเทศไหนอีก ห้ามพลาดอีกเด็ดขาดนะคะ เรายังอยู่ใน Project เที่ยวทิพย์ทั่วโลกกันอยู่นะคะ วันนี้น้ำขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ